เป็นจังสี่ไอเจ้า
ส.พรพิมลนะครับชุดใหญ่เลยนะครับวันนี้นะครับ
เรดาเต็มมา
นะครับส.พรพิมลบนฐานนะครับ
อ่าตารางด้วยเรดาเต็ม
ครับชุดใหญ่มากๆนะครับวันนี้นะครับส.พรพิมลนะครับ แต่งให้ดีแต่งให้งามนะครับที่รี่อย่างเดียวนะครับส.พรพิมลครับ
เออ อาหารแรก
เอาละครับพี่เลี้ยงคนสุดท้ายกำลังจะออกจากฐานแล้วนะครับสำหรับทีมงานส.พรพิมลนะครับ
เรียบร้อยครับขยับได้เลยครับ
เสือผมถามพอเดี๋ยวว่า กำนันนก
ซาซาตกใกล้ๆนี้หลาย ขอที่นั่นสอพ่อพิมล จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ลูกมา ไปลูกไป ไปลูกไป ที่นี่เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับการเดินทางจังหวัดแหล่นะครับของส.
การเดินทางก็เยี่ยมมาก
พรพิมลนะครับ
เบิ่งกันไปเรื่อยๆนี่ เป็นเกลียว
กี่ดอกลูกกี่ดอกกี่ดอกลูก
ทะลุทะลวง
กี่ดอกลูกกี่ดอกกี่ดอก
กลับเบิ่งกันนะครับเบิ่งกันไปท่าน ยังพอสรุป
อ้าวเขาเมฆไปแล้วนะครับเห็นซ้ำกันนะครับตอนนี้นะครับส.พรพิมล
คอยโยกคอยเคลื่อนโตซาซา
ว่าง สีสังน้ำสีสังน้ำ
อ้าวทีมงานส.พรพิมลนะครับ
ตาม
เบาไว้เบาไว้นะครับ อ้าว ส.พรพิมลนะครับ
คอยโยกตัวเคลื่อนตัวเขาฝ่าเท่าเท่าเพื่อนๆฝ่าครับแต่ว่าก็เป็นแนบมึงแล้วก็เป็นแจ้งแจ้ง คอยโยกคอย
สี่แล้วรักสี่สิบแล้ว
ตอนทางพอแดดจะมาเพียงได้มา มายืนบังก็ได้เดี๋ยวถอยออกก็ได้ดอกขึ้นมายืนบังเพื่อ
ห้าสิบผ่านไป นี่นะครับ ไอ้ลักกี้นะครับสร้างลักกี้นะครับพี่น้องครับ
คอยโยกคอยเคลื่อน
ครับลูกไฟ
สองร้อยหกสิบผ่านไป
ส.พรพิมลนะครับ บ่เบียดเลยนะครับสร้างฟันทุ่งแล้วนะครับบ่เบียดบ่เสียดนะครับนะครับ
พอมันไปทางบ่องามท่าน
ครับผม
นี่นะครับเบามากๆเลยนะครับหางของส.พรพิมลนะครับเบาเป็นเบาเลยนะครับ
สามร้อย
จากโทรศัพท์จำได้บ้าง เคยไปหากำลังต้น
เบามากๆนะครับ
ยี่สิบ ปัญหามันก็มันเข่าปลาเนี่ยหลวงพี่มา
กับสามสิบผ่านไป คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ อ่ะ เท่าใดกัน ตามสมควรนั่นแหละมงเอ้ยคนหลายปานนั้นไป
บอกหลวงพี่ต้องเป็นประธานมันตัวบ่แม่นหนึ่งกันดอก
ห้าสิบพันไป
ห้าสิบผ่าน หกสิบผ่าน
พี่น้องครับ ผ่านแล้วนะครับ
กับพอไงเดี๋ยวบาเม่นที อ่าคืนบลงไปแล้ว
ครับ
กับเจ็ดสิบผ่านจากเขามาอีกยี่สิบห้าปีบนาเป็นไปได้นะครับ เบิ่งไป บอยเผียเนี่ยแม่นั่นคอรอคอรออยู่ตรงแม่นั่น เออพอใหญ่บ่ทันเนี่ยเป๊ะเลย เออ อ่าคุณครับคุณ
ตามลงมา ปึ้ง